สวัสดีค่ะ Extern กุลจิราเตียวดมโชคไพศาล วันนี้จะมานำเสนอ scenario ที่ สี่ ค่ะ เรื่อง Lifelong Proton Pump Inhibitor ค่ะ ค่ะ scenario ที่ สี่ นะคะนำมาจาก Schwartz Principle of Surgery Edition ที่ สิบ นะคะ กล่าวคือ Any patient admitted to a hospital because of peptic ulcer disease should be considered for lifelong acid suppression ค่ะ ค่ะ ขยายความ scenario ที่ สี่ นะคะ ผู้ป่วย peptic ulcer นะคะ แนะนำให้หยุดสูบบุหรี่ แล้วก็หยุดแอลกอฮอล์ แล้วก็หยุดยากลุ่ม เอ็นเสด รวมไปถึงยากลุ่มแอสไพรินค่ะ ส่วนในผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับ เอ็นเสด หรือว่าแอสไพรินนะคะ แนะนำให้ให้ proton pump inhibitor หรือว่า high dose histamine two receptor blocker ค่ะ ให้ร่วมไปด้วย ส่วนในผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามี H. pylori infection นะคะ ก็แนะนำให้ให้ antibiotic for treatment H. pylori infection นะคะ ส่วนในกลุ่มที่ผล H. pylori testing เบื้องต้นพบว่า negative นะคะ แต่ว่าอาการเรื่องของ ulcer เนี่ยยังเป็นอยู่ตลอดนะคะ ยังไม่หายก็แนะนำให้ให้ empirical antibiotic for treatment H. pylori infection นะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การให้ acid suppression นะคะ สามารถหยุดได้หลังจากให้ไป สาม เดือนนะคะ หากได้ขจัดเรื่องของ ulcerogenic stimulus ออกไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น H. pylori infection ยากลุ่ม เอ็นเสด ยากลุ่ม แอสไพริน รวมไปถึงการให้ long term maintenance P P I therapy นะคะ หนึ่ง ให้ในผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลที่มีเรื่องของ ulcer complication สอง ผู้ป่วยที่เป็น high risk patient ที่ on ยากลุ่ม เอ็นเสด หรือ แอสไพริน อยู่นะคะ สาม ผู้ป่วยที่มีประวัติเรื่องของ recurrent ulcer หรือ recurrent bleeding นะคะ รวมไปถึงการให้ maintenance P P I therapy ในผู้ป่วยที่เป็น refractory smoking นะคะ ที่มีประวัติเรื่องของ peptic ulcer ค่ะ และการให้ sucralfate นะคะ สามารถให้ได้นะคะในบางโอกาส พบว่ามีประโยชน์ที่จะช่วยในเรื่องของ acid suppression ได้ค่ะ ค่ะ มาเริ่มที่ข้อ หนึ่ง นะคะ Risk and Benefit of Long Term Use of Proton Pump Inhibitor ค่ะ โดยในที่นี้จะกล่าวถึง Benefit of P P I use ก่อนนะคะ ในผู้ป่วย Peptic Ulcer Disease ค่ะ พบว่ามีประโยชน์ของการใช้ P P I ในผู้ป่วยที่เป็น เอ็นเสด induced ulcer ค่ะนี้นะคะ
นอกจาก
ใน paper ยังกล่าวอีกว่าถ้าหาก เอ็นเสด ไม่สามารถหยุดได้นะคะ การให้ P P I นะคะ ก็เป็น recommendation เป็น first line therapy นะคะ รวมไปถึงในผู้ป่วยที่ได้ antiplatelet นะคะ แล้วก็สัมพันธ์กับการเกิด peptic ulcer ค่ะ ก็แนะนำให้ให้ในเรื่องของ P P I หรือว่า histamine two receptor antagonist นะคะ เป็นการลด incidence ของการเกิด peptic ulcer นะคะ โดยทั้งสองข้อนี้นะคะ เพราะว่า recommendation เนี่ยอยู่ที่ strong หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ agree นะคะ แล้วก็ evidence of level เนี่ยอยู่ที่ A ค่ะ ค่ะทางนี้นะคะก็มีอีก recommendation หนึ่งนะคะ ได้กล่าวว่าแนะนำไม่ให้ P P I นะคะ ได้เป็น initial treatment ในผู้ป่วยที่เป็น idiopathic ulcer นะคะ โดยได้rule out สาเหตุจาก H. pylori infection แล้วก็จาก N SAID ออกไปแล้วนะคะ สามารถให้เป็น initial treatment ได้ค่ะ Recommendation เนี่ยอยู่ที่ weak นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ agree evidence of level เนี่ยอยู่ที่ C ค่ะ นอกจากนี้นะคะ indication อื่นๆของการใช้ P P I use นะคะ พบว่าข้อ สาม ค่ะ treatment สำหรับ H. pylori infection ค่ะ โดยให้ร่วมกับ antibiotic ค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ ให้เป็น short term treatment ของ H. pylori negative peptic ulcer ค่ะ และ maintenance of healed ulcer ค่ะ หรือข้อ ห้า ค่ะ ในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น N SAID induced dyspepsia ค่ะ รวมไปถึงข้อ หก ให้สำหรับ healing of N SAID associated gastric ulcer ได้ด้วยค่ะ รวมไปถึงข้อ เจ็ด ค่ะ ช่วยลด risk ของการเกิด N SAID associated gastric ulcer ได้ค่ะ ค่ะ ทางนี้นะคะที่ได้กล่าวไป benefit ของ P P I ค่ะ ก็จะเห็นว่าสอดคล้องกับทางที่ชวอตได้กล่าวไปนะคะในตอนแรก ค่ะ ต่อไปจะกล่าวถึงเรื่องของ risk ของการใช้ long term use proton pump inhibitor นะคะ อ้างอิงจาก A G A Clinical Practice Update นะคะ ตีพิมพ์ใน Gastroenterology ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ และอีก paper หนึ่งนะคะของ Cureus นะคะ ชื่อ paper คือ Adverse Effect Associated with Proton Pump Inhibitor นะคะ ค่ะ ก็จากรูปนะคะจะเห็นว่า side effect ของการใช้ long term P P I use นะคะ พบว่าสัมพันธ์กับหลาย ๆ ระบบนะคะ โดยจะกล่าวไปดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ risk อันแรกนะคะที่จะกล่าวถึงก็คือ risk การเกิด Clostridium difficile infection ค่ะ โดย pathophysiology นะคะ พบว่า Clostridium difficile ค่ะ เป็นเชื้อที่มักไม่ทนต่อกรดในกระเพาะอาหารค่ะ ดังนั้นเมื่อเราให้ P P I เลยทำให้กรดในกระเพาะอาหารลดลงค่ะ เชื้อเหล่านี้จึงมีโอกาสเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นค่ะ และเกิดเรื่องของ Clostridium difficile infection ตามมาได้ค่ะ ค่ะ เรื่องที่ สอง คือเรื่องของ dementia ค่ะ จากการศึกษาค่ะ พบว่าในผู้ป่วยสูงอายุที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ พบว่าคาดว่าการใช้ P P I ค่ะ มีความสัมพันธ์กับการเพิ่มความเสี่ยงของการเกิด dementia ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ดังนั้นจึงควรมีการติดตามการทำงานและความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลางในผู้ป่วยที่ใช้ proton pump inhibitor long term ค่ะ แต่ทั้งนี้เรื่องของ dementia ค่ะ ยังมีบาง paper ที่บอกว่ายังสรุปไม่ได้แน่ชัดค่ะ ดังนั้นเรื่องของ dementia อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไปในอนาคตค่ะ ค่ะ ต่อมาอีกระบบนะคะ เรื่องของระบบ respiratory system นะคะ พบว่าการใช้ proton pump inhibitor เป็นเวลาระยะเวลานานนะคะ ทำให้เกิดภาวะ hyperchloride นะคะ เลยทำให้มีการเกิดเรื่องของ micro aspiration นะคะ ของแบคทีเรียนะคะ และทำให้เกิด colonization ที่ปอด จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด pneumonia ตามมานะคะ ต่อมาอีกระบบนะคะ เรื่องของระบบ kidney disease นะคะ โดยพบว่าจากหลาย ๆ การศึกษาค่ะ พบว่าการใช้ P P I long term นะคะ ส่งผลในเรื่องของการทำงานของไตค่ะ โดยทำให้เกิดในเรื่องของโรคไตเรื้อรังได้ค่ะ และทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง มีการดำเนินโรคที่เร็วกว่าปกติค่ะ ทางนี้ pathophysiology นะคะ เชื่อว่าเกิดจากการเกิด acute interstitial nephritis ค่ะ และทำให้เกิด fibrosis ตามมาค่ะ ค่ะ อีกระบบหนึ่งนะคะ เป็นระบบ cardiovascular นะคะ โดยจากการวิจัยนะคะ พบว่ามีความสัมพันธ์กับการเกิด myocardial infarction นะคะ โดยพบว่ายากลุ่มที่สัมพันธ์จะเป็นกลุ่ม P P I นะคะ ในขณะที่กลุ่ม เอช ทู receptor antagonist นะคะ ไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด myocardial infarction นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผลเสียนี้นะคะ พบว่าไม่ชัดเจนในกลุ่มที่ได้ P P I ร่วมกับผู้ป่วยที่ได้ antiplatelet นะคะ โดยจากการวิจัยนะคะ พบว่า risk เมื่อชั่ง risk benefit นะคะ พบว่า benefit เนี่ยมากกว่า risk นะคะระบบ
นะคะ
G I นะคะ ยังมี side effect อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็น liver disease หรือผู้ป่วย cirrhosis นะคะ พบว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด spontaneous bacterial peritonitis ได้ด้วยนะคะค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้เกิดเรื่องของ micronutrient deficiency ได้นะคะ โดยเกิดจากกรดใน stomach นะคะ จะไปช่วยในการดูดซึมสารอาหารหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่นวิตามิน บี สิบสอง นะคะ แคลเซียม แมกนีเซียม ไอรอนนะคะ โดยเมื่อเรากิน P P I นะคะ เลยทำให้ลดกรดในกระเพาะ จึงทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะ micronutrient deficiency ตามมาได้นะคะ ค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะ จากการศึกษาพบว่า P P I นะคะ จะไปรบกวนการทำงานของ antiplatelet ในกลุ่ม C Y P inhibitor inhibitor นะคะ โดยจะไปรบกวนการเกิด platelet aggregation นะคะ อย่างมีนัยสำคัญนะคะ แต่ว่าจากการศึกษานะคะ พบว่า ประสิทธิภาพลดลงจริงค่ะ แต่ว่าผลดังกล่าวนะคะ ไม่ได้ส่งผลต่อการเกิด adverse cardiovascular event ที่สำคัญค่ะ จึงมีข้อแนะนำว่าสามารถให้ได้นะคะ ในผู้ป่วยที่ได้ antiplatelet กลุ่มนี้อยู่ร่วมกับการใช้ P P I ค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การใช้ P P I พบว่าจะไปลดในเรื่องของ bone mineral density นะคะ เลยทำให้เกิดความเสี่ยงต่อ bone fracture ตามมาได้นะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ ไม่ได้มี evidence แนะนำชัดเจนนะคะ ว่าผู้ป่วยที่ได้รับ P P I long term จำเป็นจะต้องตรวจ bone mineral density เป็นประจำหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็ข้อที่ สอง นะคะ จะกล่าวถึง indication ของการใช้ long term P P I นะคะ จาก เอ จี เอ นะคะ พบว่ามี ห้า กลุ่มโรคนะคะที่แนะนำให้ให้ long term P P I นะคะ โดยอันแรกนะคะก็คือ GERD with esophagitis หรือว่า stricture นะคะ โดย evidence อยู่ที่ moderate to high นะคะ อย่างที่ สอง ก็คือ GERD without esophagitis หรือ stricture นะคะ evidence อยู่ที่ moderate นะคะ อันที่ สาม คือผู้ป่วยที่เป็น Barrett's esophagus with GERD นะคะ พบว่า quality of evidence เนี่ยอยู่ที่ระดับ moderate to high นะคะ ส่วนข้อที่ สี่ คือ Barrett's esophagus without GERD ค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะ พบว่า quality of evidence เนี่ยยังอยู่ที่ low อยู่นะคะ สุดท้ายค่ะ ในผู้ป่วยที่ได้ N S A I D bleeding prophylaxis ค่ะ quality of evidence อยู่ที่ high ค่ะ ค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะ ผู้ป่วยที่มี indication สำหรับการให้ long term P P I นะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ป่วยที่เป็น GERD และมี acid related complication นะคะ ยกตัวอย่างเช่น มี erosive esophagitis ค่ะ หรือมี peptic stricture นะคะ ก็จะมีข้อแนะนำในการให้ long term P P I ค่ะ สอง ผู้ป่วยกลุ่มโรคที่เป็น Barrett's esophagus และมีอาการของ GERD นะคะ ก็มีข้อบ่งชี้ของการให้ long term P P I ค่ะ โดยจากการศึกษาพบว่าสามารถช่วยลดการ progression การเกิด adenocarcinoma ตามมาได้ค่ะ สาม ค่ะ ผู้ป่วยกลุ่ม asymptomatic patient with Barrett's esophagus ค่ะ พบว่าสามารถให้ long term P P I ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ ผู้ป่วยที่เป็น high risk high risk for ulcer related bleeding from N S A I D ค่ะ แนะนำไม่ให้ P P I ได้ค่ะ ในผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องกินยา N S A I D ต่อค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ ผู้ป่วย uncomplicated GERD who respond to short term P P I ค่ะ ก็ทางนี้นะคะ ในผู้ป่วยกลุ่มนี้พบว่าสามารถหยุดให้ P P I use ได้ค่ะ แต่หากจะพิจารณาให้ P P I long term ต่อค่ะ จำเป็นจะต้องตรวจเรื่องของ ambulatory esophageal P H หรือว่าตรวจ impedance monitoring ก่อนค่ะ ค่ะ ต่อมาข้อ สาม นะคะ จะมาดูเรื่องของ โควิด สิบเก้า และ Peptic Ulcer Disease และ P P I นะคะ โดยได้อ้างอิงมาจาก paper หนึ่งนะคะ เป็น paper ที่ตีพิมพ์ในเดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ชื่อ paper ว่า Acid Suppressant Use in Association with Incidence and Severe Outcome of โควิด สิบเก้า นะคะ ค่ะ ก็จาก paper นี้นะคะ เป็น Study Design แบบ Meta Analysis ค่ะ โดย the result ที่ได้นะคะ พบว่าความสัมพันธ์ของ P P I use นะคะ กับ โควิด สิบเก้า พบว่ามีความสัมพันธ์ต่อการเกิด poor outcome นะคะ แต่ไม่ได้สัมพันธ์ต่อการเกิด risk of infection ค่ะ ค่ะ จาก Forest Plot นะคะ โดยดูระหว่าง P P I กับการเกิด poor outcome นะคะ ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ได้ odds ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะคะ โดย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม สามจุดศูนย์สาม นะคะ พบว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ จึงสรุปได้ว่าการใช้ P P I นะคะ สัมพันธ์ต่อการเกิด poor outcome นะคะ ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ Forest plot นี้นะคะ เป็นการดูระหว่าง P P I กับ susceptibility นะคะ หรือ risk of โควิด สิบเก้า infection นะคะ โดย odds ratio ที่ได้นะคะ ได้เป็น หนึ่งจุดห้าหก ค่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด ถึง ห้าจุดศูนย์ห้า ค่ะ จากผลของ forest plot อันนี้นะคะ พบว่าการใช้ P P I use กับ susceptibility หรือ risk of โควิด สิบเก้า infection ค่ะ พบว่าไม่มีนัยสัมพันธ์ทางไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอนะคะ จะสรุปได้ว่า P P I สัมพันธ์กับการเกิด susceptibility for โควิด สิบเก้า นะคะ แต่ว่าทางนี้นะคะในอีก paper หนึ่งนะคะ เป็น paper ที่ตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ paper ชื่อว่า Proton Pump Inhibitor Use is not strongly associated with SARS-CoV two related outcome ค่ะ เป็น study design แบบ meta analysis ค่ะ โดยผลของ paper นี้นะคะ กล่าวว่าการใช้ current P P I use นะคะ ไม่ได้มีผลต่อการเกิด severity หรือ mortality ของ โควิด สิบเก้า outcome ค่ะ ค่ะ ก็จาก paper นี้นะคะ กล่าวสรุปก็คือ การใช้ P P I use ค่ะ ไม่ได้เพิ่ม risk ของ SARS-โควี ทู infection และไม่ได้เพิ่ม risk ของ severe โควิด สิบเก้า outcome แต่อย่างใดค่ะ โดยเชื่อว่าความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นจาก hospital admission ค่ะ ที่เพิ่มขึ้นในผู้ป่วยที่ใช้ current P P I use ค่ะ พบว่าเพิ่มจากการที่มีเรื่องของ confounding effect ค่ะ ค่ะ ก็ forest plot อันนี้นะคะ เป็นการดูความสัมพันธ์ระหว่างการใช้ proton pump inhibitor และ risk of SARS-โควี ทู infection ค่ะ โดยจาก forest plot อันนี้นะคะ จะเห็นว่าจะแบ่ง paper นะคะ ออกเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มที่มี low risk bias นะคะ แล้วก็ paper ที่มี high risk bias นะคะ โดยเมื่อมาคำนวณหา odds ratio ค่ะ พบว่าได้ odds ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดสามสอง ค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า P P I use นะคะ ไม่ไม่ได้สัมพันธ์ต่อการเกิด risk of SARS-โควี ทู infection ค่ะ ค่ะ ต่อมาอีก forest plot หนึ่งนะคะ เป็นการดูความสัมพันธ์ระหว่าง proton pump inhibitor use กับ โควิด สิบเก้า mortality ค่ะ โดยเช่นเดียวกันค่ะ ได้แบ่ง study ออกเป็นกลุ่ม low risk bias ค่ะ paper แล้วก็ paper ที่มี high risk bias ค่ะ โดยเมื่อมาคำนวณหา risk ratio ค่ะ พบว่าได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม ค่ะ เมื่อดู เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ confidence interval เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ถึง สองจุดสี่แปด ค่ะ พบว่าคร่อมคร่อมหนึ่งค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการใช้ P P I use ค่ะ ไม่ได้สัมพันธ์ต่อการเกิด โควิด สิบเก้า mortality ค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ Role of probiotic in peptic ulcer disease ค่ะ อ้างอิงจาก paper Are probiotics useful for therapy of Helicobacter pylori disease ค่ะ ค่ะ พูดถึงบทบาทของโปรไบโอติกในผู้ป่วย peptic ulcer disease นะคะ พบว่ามี role ให้ในผู้ป่วยที่มีเรื่องของ H. pylori infection นะคะ โดยข้อสรุปของ paper จะกล่าวต่อไปนะคะ ค่ะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้โปรไบโอติก monotherapy นะคะ จากการศึกษาพบว่าลดเรื่องของ H. pylori density ลงถึง สองถึงหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ และสามารถ eradicate H. pylori ได้ถึง สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้โปรไบโอติกเป็น adjuvant ร่วมกับ antibiotic ค่ะ สามารถเพิ่ม treatment efficacy ได้ค่ะ โดย odds ratio อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง สองจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ แต่ข้อจำกัดนะคะก็คือยังมีในเรื่องของ strain specific ของโปรไบโอติกอยู่ค่ะ รวมไปถึงการให้ regimen antibiotic ค่ะ ก็ยังมีความจำเพาะอยู่ค่ะว่าการให้ antibiotic regimen กลุ่มไหนที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม efficacy เมื่อให้ร่วมกับโปรไบโอติกค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การให้โปรไบโอติกค่ะ พบว่ายังมีส่วนช่วยในการลดการเกิด adverse effect จากการรักษา H. pylori ค่ะ จาก antibiotic ค่ะ โดย side effect ที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ diarrhea ค่ะ ที่สามารถลด side effect ได้ค่ะ โดย odds ratio เนี่ยได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ถึง ศูนย์จุดสี่เจ็ด ค่ะ เป็น protective effect ค่ะ โดยในกลุ่ม subject นะคะ ก็คือกลุ่มที่ได้โปรไบโอติกค่ะ มี diarrhea เนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนกลุ่ม control คือกลุ่มที่ไม่ได้โปรไบโอติกนะคะ พบว่ามี diarrhea อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ถึง สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทั้งนี้นะคะ limitation ของ paper นี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ optimal probiotic species ค่ะ ก็คือการใช้โปรไบโอติกอะค่ะ ยังขึ้นอยู่กับ strain specific แล้วก็ species ที่จำเพาะอยู่ค่ะ ยังไม่สามารถใช้โปรไบโอติกทุกอันสำหรับ peptic ulcer disease ได้ค่ะ รวมไปถึงโดสของการให้โปรไบโอติกค่ะ และเรื่องของ duration ค่ะ ว่าจะให้นานเท่าไหร่ค่ะ ในผู้ป่วยที่เป็น peptic ulcer ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ